สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองแหน ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาไหว้พระขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระโบราณนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากๆเลยนะครับ สำหรับวัดหนองแหนนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2436 นะครับ รวมได้แล้วก็น่าจะประมาณ130กว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระแล้วก็ชมวิหารไม้นะครับแล้วก็พร้อมทั้งพาท่านผู้ชมมาชมโบสถ์ไม้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับโบสถ์ไม้นี่เป็นไม้ตะเคียนทองและไม้สักนะครับ มีที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับที่เป็นลักษณะโบสถ์ไม้และงดงามมากๆเลยนะครับติดตามกันให้จบคลิปเลยครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามชมใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สาระดีๆมีประโยชน์นะครับเราขอเป็นสะพานบุญให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบทำบุญตามวัดมาที่วัดหนองแหนนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าในขณะนี้ทางวัดหนองแหนกำลังมีการปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนอยู่นะครับเพราะว่ามันเก่าแก่มากแล้วนะครับ เราจึงขอบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เดินทางมาร่วมบุญกันนะครับสำหรับท่านที่มีเคราะห์โศกโรคภัย ทำมาหากินไม่ขึ้นมีความเจ็บป่วยชีวิตไม่ดี เราแนะนำเลยนะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อองค์ดำนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากบนบานศาลกล่าวสักการะบูชากราบไหว้ตามคำบอกเล่านะครับตามประวัติที่มีมา สำเร็จกันแทบทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับเก่าแก่มากๆเลยมีอายุมาพอๆกับวัดนะครับมีฉะนั้น ท่านที่กำลังติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับเดินทางมาที่วัดหนองแหนได้เลยนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ กับหลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่วัดหนองแหนนะครับเราขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่าน ที่มีโอกาสแล้วก็เดินทางติดตามเรากันมาเลยนะครับซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์อยู่นะครับเราขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องทุกท่าน มาร่วมบุญกันนะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาของเราให้สืบต่อไปด้วยแรงจิตและแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนนะครับ เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปน้อมสักการะบูชาขอพรพระกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อองค์ดำที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารไม้แห่งนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามเราอยู่ในขณะนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอการงานขอการเงินขอความเป็นอยู่ใครเจ็บป่วยก็ขอให้หายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัย ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับต่อจากนี้ไป ครับเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยกับหลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารไม้แห่งนี้นะครับซึ่งในขณะนี้ทางวัดหนองแหนกำลังมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนอยู่นะครับเป็นศาลาเก่าแก่มากเลยนะครับมิฉะนั้นเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนถ้าใครมีโอกาสนะครับก็เดินทางมาที่อำเภอพนมสารคามนะครับมาทำบุญไหว้พระมาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหนองแหนพร้อมกับร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียน บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ให้ดีขึ้นนะครับมิฉะนั้นเราขอเป็นสะพานบุญให้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมโบสถ์ไม้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งจะพาท่านเข้าไปไหว้พระขอพรกับ หลวงพ่อองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมพระโบราณเก่าแก่ที่อยู่ด้านหลังก่อนนะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปโบราณแล้วนะครับ มีพศสลักอยู่บริเวณฐานด้านหน้าด้วยนะครับพศ2472นะครับ เป็นพระพุทธรูปโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกันที่นี่นะครับ บริเวณตรงนี้เป็นวิหารพระแต่ว่าเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับ เรียกว่าวิหารไม้นะครับ ส่วนบริเวณองค์ประธานองค์ใหญ่นี้นะครับ ก็ ทำจากปูนปั้นนะครับ ฝีมือช่างโบราณนะครับได้ปั้นไว้นะครับ ก็มีอายุมาโดยประมาณก็100 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหอระฆังแล้วนะครับ เป็นหอระฆังโบราณนะครับมีอายุมาโดยประมาณ100 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับ หอระฆังนี้ยังมีช่อฟ้าสวยงามอยู่เลยนะครับแล้วก็มีช่อฉัตรอยู่บนยอดนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนี้ก็คือหลังคาศาลาการประเรียนนะครับ ที่กำลังมีการ บูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ใหม่อยู่นะครับ ขณะนี้ทางวัดก็มีการปฏิสังขรณ์กันอยู่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาเที่ยววัดได้ทุกวันเลยนะครับ วัดหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณภายนอกของโบสถ์อีกมุมหนึ่งแล้วนะครับ ลักษณะก็เป็นลูกกรงไม้นะครับ อยู่บริเวณรอบโบสถ์ภายนอกนะครับ เป็นต้นเสาไม้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชายคาก็มีกังสดาลห้อย มีเสียงดังกรุ้งกิ้งนะครับ เพราะมากเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับมาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้แล้วนะครับ เราก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามเราอยู่ในขณะนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ครับช่วงนี้เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับพรใดที่ประเสริฐแล้วก็ขอให้บังเกิดกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ บริเวณในโบสถ์นี้นะครับก็มีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้นะครับเป็นโบสถ์เก่าแก่เป็นโบสถ์โบราณเลยจริงๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนกับสถานที่ของวัดได้เลยนะครับ โบสถ์วัดหนองแหนนี้เป็นโบสถ์ไม้ตะเคียนทองนะครับและไม้สักนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เป็นโบสถ์ไม้ทั้งหลังเลยนะครับแกะสลักที่ฝาผนังนะครับ เหมือนภาพจิตรกรรมแต่ว่าเป็นภาพแกะสลักจากไม้นะครับ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่วัดหนองแหนนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ติดตามชมอยู่ในคลิปนะครับ ถ้าท่านถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการบอกบุญกันต่อไปนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์แล้วนะครับ ก็ยืนตั้งงานเลยนะครับอยู่บริเวณ วิหารไม้ ด้านหลังโบสถ์ของวัดหนองแหนนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา บนบานศาลกล่าวนะครับแล้วก็มาแก้บนกันเยอะสำเร็จไปก็เยอะเลยนะครับสำหรับโชคลาภการงานการเงินการค้าการขายใครที่ทำมาหากินไม่ดีทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับดวงตกดวงอับลงมาบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณ มหาลาภที่นี่ดูนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าต้องดีแน่นอนนะครับจากที่เราได้ยินข่าวมาแล้วก็สืบทราบมาก็เยอะเลยนะครับเยอะมากเลยที่พูดให้ฟังว่า มีคนมาบนบานศาลกล่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องปัญหาชีวิตเนี่ยมักจะสำเร็จกันเยอะแล้วก็มาแก้บนกันเยอะเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านต้องการอยากมีอะไรดีๆในชีวิตของท่านก็มาที่วัดหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตรงที่ศาลาการประเรียนที่กำลังมีการปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้อ่ะช่วงนี้เราไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากท่านผู้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณศาลาการประเรียนนะครับที่กำลังมีการปฏิสังขรณ์ใหม่อยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาที่ วัดหนองแหนตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรามาได้ทุกวันนะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการสมทบทุนนะครับ ปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนให้แล้วเสร็จโดยเร็ววันนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่และบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงบริเวณโบสถ์นี้เลยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทขอลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ